อันแม่ใหญ่ที่ไปเอาน้ำยาเดทตอลใส่ขวดนมให้เด็กน้อยกินน่ะแม่สู สูจะเบิ่งบ่ กูเบิ่งแล้วกูคือสูนแท้ กูคือขึ้นแท้ กูคือของขึ้นแท้ โอ้ ลาวว่ามันสีคือนม ลาวเลยไปเทใส่ขวดนมให้ลูกเขากินน่ะแหม โอ้โห เจ้าสาบานบ่ยาย แม่ใหญ่เจ้าสาบานบ่ ว่าเจ้าบ่รู้อีหลีน่ะ มันอยู่ในขวดฟอกกี้เด้ ขวดสเปรย์เด้ ขวดสเปรย์ นมแม่นหยังสิไปอยู่ในขวดสเปรย์ นมมันควรสิอยู่ในตู้เย็น หรือบ่อยู่ในกล่อง อยู่ในลังนม หม่องที่เขา ที่บ่แม่นในขวดสเปรย์บ่มึง นมนั่นน่ะ แล้วอีตอนเจ้าหมุนฝาออกมา เจ้าสิเทใส่ขวดนมอะนะ เจ้าบ่ได้กลิ่นเลยติ จมูกเจ้าตายด้านไปแล้วบ่หือ ประสาทรับกลิ่นเจ้านี่ตายห่าไปแล้วบ่ เจ้าค่อยบ่รู้ เจ้าค่อยสิว่ามันสีคือนม เจ้ามีแต่ตาบ่ อันประสาทสัมผัสของเจ้าใช้ได้แต่ตาอย่างเดียวบ่ ประสาทสัมผัสหลายๆ อันต่างๆ นานานี่ เจ้าสัมผัสได้แต่หน่วยตาเจ้านี่บ่ เจ้าบอกว่าสีมันคือนม เจ้าเลยไปเทให้ลูกเขากินนี่นะ โอ้ ป๊าด สันแม่นลูกเขาตายเด้อแม่ใหญ่เอ้ย เจ้าอะ เจ้าจะมาใช้คำว่าบ่รู้เด้อ ของแบบนี้แค่ได้กลิ่นมันก็รู้แล้ว โอ้ย ข้อยงึดเจ้าแฮง เจ้า โอ้โห อำมหิตอีหลีว่ะ กูงึดสู แต่ว่าข้อยให้โล่เจ้าเลยเด้อ ความขี้ซ้อตอแหลขี้ตั๋วเจ้านี่ หมดซุขี้อยู่นำเจ้าเลย ข้อยให้เจ้าเลย ชนะเลิศโลดปีนี้แม่ใหญ่ ปู้น ชนะเลิศแล้วก็ขึ้นแท่นรับรางวัล แล้วเจ้าก็ไปนอนอยู่ในคุกปู้น กูงึด กูงึด